ครับมาดู วิทยุ CD นะครับ ตัวนี้ของ Panasonic นะครับ RX-DU10 นะครับ ก็ CD ใช้ไม่ได้นะครับ วิทยุ AM FM รับได้ชัดนะครับ เดี๋ยว ลองให้ดูนะครับ ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับ ก็ เสายังดีนะครับ แล้วก็ตัวรางถ่านนี้ ขึ้นสนิมนะครับ เดี๋ยวลองเสียบไฟให้ดูนะครับ
บริเวณอเมซอนนะฮะซอยวัดศรีวารีน้อย หลังจากที่รถยกเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็ได้มีการโบกแท็กซี่ฮะเขียวเหลืองโดยที่ไม่ทราบทะเบียนนะครับ ก็ขึ้นรถมาแล้วบอกคนขับ ให้ไปส่งที่
11 หัว 1 ตัว
Social southern border provinces and the northernmost states of Malaysia. The objective
ให้3 เดือนด้วยกันครับ ถ้ากลายเป็น
is to promote
ที่นะครับ ขับออก
ตุลาคมเนี่ยที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษมากัน
สัปดาห์ที่ผ่านมาก็
กรรมที่มีเหงื่อออกมากๆ หรืออากาศร้อนมากๆ
เกิดไฟไหม้
ฟิล ครับโรเชล โซบอสไลหน้ากรอบไปโทษ คราวนี้ไม่ง้าง
เสียชีวิต จากเหตุรถบัสดังกล่าว 23 ไป
Can I have your daughter for the rest of my life? Say yes, say yes, 'cause I need to know. Say I'll never get your blessings.
ครับ เดี๋ยวมาฟัง AM บ้าง
กันมาคุยกัน
ธรรมราชคาดว่าทั้งหมดนะครับจะเดินทางมาถึงในวันพรุ่งนี้ สำหรับพิธีพระ
ได้กลับมาที่พักคือวัดจอง
แบบใหม่ ที่ส้นโค้งกระชับชัด
ต่ำแล้วก็นำดอกไม้
เป็นอารมณ์ไปดูเรื่องนี้หน่อยฮะนิด
แพทองธารเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตประจำปี
ก็ประมาณนี้นะครับ ตัว Music Port นะครับ ใช้สาย Audio ต่อจากมือถือใช้งานได้นะครับ ก็มีวิทยุแล้วก็ตัวอันนี้ใช้ได้นะครับ ตัว USB นี้ไม่ได้ลองนะครับ CD ใช้ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ครับตัวนี้